สวัสดีครับผมช่างพจน์นะครับ P.O.J Speed Parts นะฮะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเรือนนะครับเรือนลิ้นเร่ง 110i นะครับ เรือนแท้ปาก 28 มิลนะครับที่ทางเพจขายอยู่นะครับผมกับคอลีดนะครับคอลีดแท้เบิก Honda เหมือนกันเรือนผมก็เบิก Honda แล้วก็เอาไปกลึงนะครับผม นะครับนี่อย่างเรือนเนี่ยผมเบิกมาก็หลายถุงนะครับนี่เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับมี serial มาแท้แน่นอนเบิก Honda นะครับผม โอเค เดี๋ยวดูเรือนนะครับ งานเรือน เป็นเรือนแท้นะครับหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าผมเป็นเรือนแท้อะไรไหมครับแท้ยังไงนะผมนี่แท้จริงๆอ่ะพูดยังไงนะครับแท้เบิกศูนย์นะครับแล้วก็ผมก็เอาไปส่งลงกลึงนะครับเบิกที่เยอะๆครับเบิกเยอะๆแล้วก็เอาไปให้ลงกลึงนะครับ กลึงปาก28ลิ้น28นะครับนี่เดี๋ยวข้างใน28นะครับ ปากขาดอยู่แล้วครับถ้า28นะฮะปากบนข้างนอกเนี่ยจะขาดอย่างนี้เป็นเรื่องปกติของมันนะครับ เห็นไหมซึ่งตรงนี้ไม่มีผลครับถึงต่อให้ตรงนี้ไม่มีนะครับตรงเนี้ยเนี่ยตรงขอบตรงเนี้ยผมใช้มือเดียวถ่ายนะตรงเนี้ยครับต่อให้มันขาดก็ไม่เป็นไรนะครับเราจะใช้ส่วนด้านลึกของมันนะครับด้านลิ้นตรงกลางตรงนี้ครับเป็นต้นไปนะครับจนถึงความสำคัญอยู่ข้างหลังนี้อย่าให้รั่วนะครับ ช่วงปากเนี่ยไม่เป็นไรครับเพราะว่าถึงเวลาปุ๊บเราเอาคอกองสวมอยู่แล้วไม่มีผลนะครับไม่มีผลนะครับผลมันจะเป็นตรงหลังลิ้นเป็นต้นไปนะครับ เรือนแท้พร้อมเซ็นเซอร์นะครับเบิกมาพร้อมเซ็นเซอร์ นะครับมีไปให้พร้อมเรือนนะครับผม ถ้าเป็นเรือนที่มันมีสายคันเร่ง2เส้นนะครับผมก็จะมีนะครับเป็น 2018 2019 จะมีสายคันเร่ง2เส้นผมก็มีให้นะครับตรงรุ่นนะครับแต่ถามว่าสายคันเร่งเส้นเดียวใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับผมลองแล้วปกติใช้งานได้ปกติแรงปกติวิ่งได้เหมือนกันนะครับผม จะเอาเรือนเดียวนะครับเรือนสายคันเร่งเดียวไปใส่2เส้นก็ได้หรือจะเอา2เส้นมาใส่เรือนเดียวก็ได้ใส่เส้นเดียวก็ได้ไม่มีปัญหาครับผมลองละ TPS ตัวเดียวกันนะครับTPS ต่อให้ TPS เหมือนกันอ่ะมันใส่ได้นะครับผม เพราะว่าผมก็เคยลองนะครับแล้วก็มีหลายคนสงสัยว่าถ้า เรือนไม่ตรงรุ่นนะครับจะใส่ได้ไหมนะครับต่อถึงให้ TPS ตรงอย่างเดียวครับขอให้ TPS ตรงกันเหมือนกันนะครับใส่ได้หมดนะจะเป็นลิ้นเร่ง สายคันเร่งเดียวนะครับหรือสายคันเร่ง2เส้นจะเป็นเวฟเป็นดีมนะครับใส่ได้นะครับผม ส่วนคอนะครับถ้าใครสั่ง พร้อมคอนะครับพร้อมคอเลสด้วยเนี่ยผมก็จะเจียแต่งไปให้นะครับพร้อมกับประกอบทากาวไปให้อันนี้ยังไม่ได้ทากาวก็คือเอาตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับผม งั้นทากาวมันจะไม่เห็นตรงนี้นะเพราะผมเจียคอลีดไปให้นะครับพอดีนะครับผมเป็นสูตรนะครับเจียสูตรไม่ได้ขยายทั้งคอนะครับ มันจะมีสูตรของมันนะครับเป็นทรงนาฬิกาทรายนะครับผมสูตรของผมนะฮะ ด้านในต้องเงานะครับใหญ่เกินก็ไม่ดีครับนะครับถ้าคอลีดใหญ่เกินอากาศเข้าเกินก็ไม่ดีนะครับรถจะรอเกินไปรอรอบเกินไปนะครับผม รถเราได้อย่างรถที่มีน้ำหนักเยอะครับต้อง รถน้ำหนักเยอะต้องอาศัยในการแรงท้องให้เยอะนะครับตรงนั้นต้องอาศัยพูดง่ายๆคือถ้าเป็นภาษาช่างแบบ ต้องให้มันปี๊ดอ่ะให้มันปี๊ดนะครับเพราะรถมันหนักนะครับแล้วมารอรอบรถเบาไม่ได้นะครับ ผมก็จะเจียแบบสูตรนี้ไปนะครับผม คอก็แท้แน่นอนเบิกนะครับเนี่ยครับนะครับมี serial number มีอะไรให้หมดนะครับผมเบิก Honda มานะครับเรือนก็เหมือนกันนะครับผม อย่างเรือนเนี่ยถ้าซื้อเปล่าๆผมก็พร้อมเซนเซอร์นะครับซื้อเปล่าก็ตัวละ 1,250 นะครับ 1,250 นะครับถ้าเรือนกับคอลีดนะครับผมจะคิดไป 1,850 1,850 พร้อมเจียนะครับพร้อมเจียแล้วก็ ประกอบทากาวไปให้นะครับตัวนี้นะฮะ พร้อมประกอบทากาวไปให้ 1,850 บาทนะครับพร้อมคอลีดนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็มีลูกค้าสั่งนะครับมีลูกค้า สั่งชุด53นะครับก็เลยจะจัดชุดนี้ไปให้นะครับจัดชุดนี้ไปให้นะครับผม ยังไงเดี๋ยวประกอบทากาวเดี๋ยวจัดส่งให้โอเคเดี๋ยวถ้าสงสัยยังไงนะครับสงสัยเรื่องเรือนนะครับต้องเจียนะครับเรื่องเรือนเนี่ยเรือน28ยังไงก็ต้องเจียนะครับลิ้นมันใหญ่ขึ้นนะครับไม่งั้นมันติดนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีรีวิวอะไรต่อไปโปรดติดตามด้วยนะครับผมโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ